ใครใช้การรุ่นนี้บ้างนะครับโอเคมันมีปัญหาเพื่อนๆนะเสียบปลั๊กไฟดูนะครับ เวลาเราเปิดสวิตช์เราต้องเปิดตรงนี้นะ ไฟมันไม่ออกเพื่อนๆความร้อนไม่มี อ่า มันมีปัญหานะมันมีปัญหาเดี๋ยวเราจะมามาซ่อมกัน ก่อนที่เราจะมาซ่อมนะครับเดี๋ยวเรามาวัดไฟตรงฐานก่อน ฐานว่าไฟมันมาหรือเปล่านะ ตัวสัมผัสนะมันจะมีอยู่ข้างในสอง สองเดี๋ยวเราเราเราลองมาวัดดูนะว่าไฟมันขึ้นหรือเปล่านะเพื่อนๆสองร้อยสี่สิบมาไฟขึ้นละสองร้อยสี่สิบเดี๋ยวเรามาวัดไฟตรงนี้นะครับผม หน้าสัมผัสนะ อ่าสองร้อยยี่สิบห้าสองร้อย โอเคไฟขึ้นนะแสดงว่าฐานดีเพื่อนๆฐานดีนะ ฐานดีนะครับโอเค เราต้องมาวัดตรงนี้ดูว่า อ่าเนี่ย นะฐานพวกนี้มันเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราจะมารื้อตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะมารื้อตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมรื้อนะ เพื่อนๆต้องมีมิเตอร์วัดไฟนะเพื่อนๆนี่มันเป็นไฟเป็นมิเตอร์ auto นะเป็น auto นะมันจะปรับอัตโนมัติ มันจะปรับอัตโนมัตินะ แล้วก็รื้อตัวนี้ออกนะนี่แหละเพื่อนๆมันก็จะมีวงจรตรงนี้นะวงจรตรงนี้นะครับ อ่าแต่ก็อาสวิตช์มาอยู่ตรงนี้นี่สวิตช์สวิตช์มาอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆนี่สวิตช์เปิดปิดเปิดปิดนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าสวิตช์มันดีหรือเปล่านะเปิด แล้วทีนี้สายสวิตช์มันจะมาสองเส้นเนี่ยมันมาจากมัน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 จะมาจากนี้นะสายสวิตช์มันมาจากนี้ ประมาณสองเส้นสองเส้นนี่แหละ สองเส้นนี่แหละนะสองเส้นนี่แหละ สองเส้นสองเส้นนะ เดี๋ยวเราลองมาเทสดูนะ จะมาวัดให้ดูนะครับวัดสวิตช์ก่อน สายสวิตช์มันมีสองเส้นนะเนี่ย ดูว่ามันขึ้นไหมนะเส้นนี้นะเนี่ยเส้นนี้เส้นนี้กับเนี่ยเนี่ย มีเสียงแสดงว่าว่าดีนะสวิตช์ดีนะ สวิตช์ดีนะสวิตช์เปิดมาดีแล้วนะ แล้วทีนี้เราก็จะมาวัดนะฮะ เนี่ย ตัวเขาเรียกว่าคราวนี้ตัวตัวคอยทำความร้อนนะตัวเนี้ยนะเนี่ยวงกลมเนี่ยเราลองมาวัดว่ามันดีไหมนะเดี๋ยวเรามาวัดนะครับแผงคอยความร้อนทำความร้อนนะอ่าว่ามันขาดหรือเปล่านะโอเคนะ ดูนะ นี่แผงคอยความร้อนนะสองจุดนี้แหละ โอเค ยังดีอยู่นะ อ่าสวิตช์นะเข้าหาตัวนี้ อ่าสวิตช์ดีนะ แล้วก็ตัวสวิตช์นี่นี่เราจะมาวัดไอ้คอยตรงกลางตัวนี้เพื่อน คอยตรงกลางตัวนี้เอ่อข้างนอกเนี่ย นี่ไฟที่ที่ไฟมันมาสัมผัสนะอ่า L กับ N นะอ่าแล้วก็ตรงกลางนี่มันจะตรงกลางนี่ไม่เป็น ตรงกลางนี่เขาเรียกว่า ดินสายดินสายดิน อ่าลาไฟตรงเนี้ยมันเข้ามาตรงนี้หรือเปล่านะ อ่ะวัดวัดใส่ข้างนอกก่อนนะใส่ข้างนอกก่อน มามาที่สวิตช์ก่อน อ่าโอเค มาที่คอย ได้นะครับอ่า อ่าแสดงว่าเนี่ยมาหมดละเพื่อน อืม แสแสดงว่าไอ้ไอ้ไอ้ตัวนอกเนี่ยไฟ ไฟครบวงจรละแล้วมาดูตัวในกันก่อนนะเดี๋ยวดูตัวในนะ ตัวใน ตัวในไม่มาเพื่อนๆตัวในแสดงว่าตัวในมีปัญหาแสดงว่าตัวในมีปัญหาเดี๋ยวเราจะรื้อดูนะครับว่าตัวในมันมีปัญหาตรงไหนโอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาพ็อกเก็ตพวกนี้ออกก่อน เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะรื้อออกมานะโอเคมันจะมีน็อตอยู่ประมาณสามตัว เดี๋ยวเรารื้อออกมาเดี๋ยวเรามามาดูกันนะ ว่าไอ้สายตัวในมันขาดตรงไหนโอเค วิธีซ่อมมันไม่ยากนะมันไม่ยากนะ มันไม่ยาก โอเคถอดแต่ถ้าเพื่อนเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่นะที่ยังไม่เคยรื้อนะ ถ้าเป็นไปได้นะ ก็ถ่าย ใช้มือถือถ่ายไว้ว่าไอ้ไอ้ไหนเสียบตรงไหนแต่แต่มันไม่ยากหรอกมันไม่ยากหรอกนะ มันไม่ยากหรอกโอเคนะ ให้ให้ ให้ใช้มือถือถ่ายไว้ว่าไอ้พ็อกไอ้เนี้ยตัวพ็อกเก็ตเสียบเนาะเสียบตรงไหนบ้างอะไรบ้างนะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาตัวยึดสามขานี่ออกนะ อ่ามันจะมีไอ้ หลังจากเราถอดน็อตแล้วตอนนี้นะหรือว่าถอดก่อน โอเค อ่าถอดออกมาละเพื่อนๆถอดออกมาแล้วนะ ถอดออกมาแล้วนะครับ มันก็จะมีเขาเรียกแผงสัมผัสเพื่อนๆนี่มีจะเป็นแผงสัมผัสนะ อ่าแผงสัมผัสอ่าเขาเรียกว่าเวลาร้อนเนี่ยมันจะลองลองลองมาดูนะเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้เนี่ยมันจะมันมันจะไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยเป็นมันเป็นแท่นสีขาวๆตรงนี้นะไอตัวนี้แหละมันเป็นตัวที่ไอเขาเรียกว่าเวลาวันเวลามันร้อนนะมันก็จะดัน เวลามันมันจะคลายดันคลายออกอ่ะคือปิดเปิดปิดเปิดอ่ะสวิตช์ปิดเปิดเขาเรียกออโต้ตัวนี้นะเวลาน้ำร้อนจัดๆมันก็จะมันก็จะปิดมันก็จะดันมันก็จะคลายตัวออก เอาเวลาถ้ามันเย็นมันก็จะดันขึ้นดันขึ้นให้ให้สวิตช์มันติดกันนะฮะนี่คือมันปัญหาละอาจจะสวิตช์ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเดี๋ยวมาวัดกันดีกว่านะมาวัดกันนะ ตัวนี้เข้าใจไหม อ่าเห็นไหม อันนี้ติดนะอันนี้ติดนะและทีนี้ตัวในเนี่ยตัวในเนี่ยกับตัวเนี้ยเห็นตัวในกับตัวเนี้ย อ่าตัวในกับตัวเนี้ย มันไม่ได้ เนี่ยตัวในกับตัวนี้เห็นมันไม่ไม่มันไม่มา ตัวเนี้ยมันไม่สัมผัสกันคือคือเขาเรียกวงจรมันไม่ได้เนี่ยมันปิดเปิดนะเดี๋ยวเราจะมาลื้อดูกันเดี๋ยวผมจะมาลื้อดูกันวิธีลื้อนะมันก็จะมีอยู่ เห็นไหมเราจะลื้อลื้อตรงนี้นะเราจะงัดตรงนี้ออกเราจะงัดตรงนี้ออกมางัดตรงนี้ งัดตรงนี้อ่ามันจะมีสามจุดงัดนะงัดออกมาแล้วเราจะมาดูหน้าสัมผัสตรงนี้นะเนี่ยหน้าสัมผัสที่เราเราเราเนี่ยสัมผัสเห็นไหม หน้าสัมผัสตรงนี้ มันจะมีมันจะมีตรงมันจะมีขาวๆอยู่ตรงนั้นอยู่นั้น งัดงัดสามข้างเลย ค่อยๆเราค่อยๆแงะออกนะ ค่อยๆค่อยๆแงะออก ค่อยๆแงะออกนะครับ ค่อยๆแงะค่อยๆแงะแงะเปิดออกมา เดี๋ยวเรามาดูหน้าสัมผัสกัน นะ ยากนิดหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวเวลาเราใส่เดี๋ยวเราก็ดัดเพราะนี่เหล็กมันแข็ง โอเคไหมเพื่อนอ่าโอเคนะ แล้วจะออกออกมาเลยเห็นไหม เป็นสายดินนะเพื่อนๆสายดินเนาะ อ่าตัวนี้นะ ตัวนี้ก็คือไอ้เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ก็คือตัว เนี่ยตัวที่มันดันอะนะเขาเรียกว่าเวลาเวลาเวลามันร้อนนะครับเวลามันร้อนมันก็จะมันก็จะ มันก็จะขยับตัวออกนะเวลาถ้ามันเย็นมันก็จะดันดันเข้าก็คือเหมือนเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะ ตัวนี้เป็นตัวดันดันดันไอ้แท่งสีขาวนี่ ตัวตัวสีขาวตัวนี้มันจะดันเข้าดันออกเห็นไหม ตัวสีขาวมันจะอยู่ตรงนี้ดันเข้าดันออก นะ แล้วทีนี้ทีนี้ไอ้ตัวพอพอเรามันดันออกเนี่ยแต่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันไม่สัมผัสนะ เนี่ยไอ้ตัวนี้มันไม่สัมผัสพอมันไม่สัมผัสปุ๊บเนี่ยมันอาจจะ เกี่ยวกับตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวเราจะมาดัดนะเดี๋ยวจะมาดัดตัวนี้นะเห็นไหม ไอ้ตัวนี้มันไม่สัมผัสนะให้มันสัมผัสในตรงนี้กันก็แล้วกันนะเพื่อนๆมันมองไม่เห็นนะ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาแก้ไขตรงนี้นะ เรามาแก้ไขตรงนี้ อ่านะครับเนี่ยเนี่ยตัวตัวนี้แหละตัวเนี่ยตัวสีขาวเนี่ยมันจะมาดันเข้าดันออกเห็นไหม โอเคนะ เราก็จะมา ขันตรงนี้ขันตรงนี้ดูนะเอาน็อตตรงนี้ออกก่อน น็อตตรงนี้ออกก่อน ตัวเนี้ยหน้าสัมผัสตรงเนี้ยเออเห็นไหม เนี่ยตัวเนี้ยเขาเรียกว่าหน้าสัมผัสมัน หน้าสัมผัสตรงนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมตัวเนี้ยมันจะมาสัมผัสกันนะมันจะมีปัญหาเดี๋ยวเรามาดัดกันเดี๋ยวมาดัดแปลงกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาขัดนะผมจะมาขัดตรงนี้ ขัดหน้าสัมผัสตรงนี้มันจะมีปัญหานะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาขัดก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขัดก่อน ขัดให้มันสะอาดเนาะ ขัดให้มันสะอาด กระดาษทรายละเอียดนะ กระดาษทรายละเอียดหรือจะใช้ไอ้คัตเตอร์แค่แค่ก็ได้นิดหน่อยนะแค่แค่นิดหน่อยให้มันหน้าสัมผัสมันสะอาด นี่แหละที่มันที่มันมันไม่เชื่อมกัน วงจรมาขาดก็ตรงนี้แหละเพื่อนๆใช้มีดคัตเตอร์แค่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 ไหนก็ได้ ค่อยๆนะแค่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 นิดนิดนิดหน่อยหน่อย โอเค โอเคก็อาจจะดัดแปลงนิดหนึ่งนะอันนี้คือ ตัวเนี้ยนะตัวตัวนี้มันเด้งมากมาก เวลาใส่ก็เหมือนเดิมเหมือนกันอ่าใส่ให้เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเขารู้นี่ เดี๋ยวเข้ารูนี้เดี๋ยวเราน็อตใส่ น็อตกันน็อตกันน็อต เข็มขึ้นนะเพื่อนๆอ่าโอ้ผมไม่เห็นเข็มเนาะไหน โอเคนะเพื่อนๆเห็นไหม โอเคนะครับ เมื่อกี้มันไม่สัมผัสกันนะตอนนี้สัมผัสกันละดีละเพื่อน อ่าดีแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะประกอบกัน ดอดข้อขาเนี่ยเพื่อนๆนะใส่ตรงนี้นะใส่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะมาดันนะไอ้มันจะตัวนี้มันจะเป็นตัวดันมันอยู่ตรงนี้ ตัวดันมันจะอยู่ตรงนี้นะมันจะมาเวลามันร้อนร้อนมันจะดันตรงนี้ดันดันให้มันให้ให้ตัวให้ตัวสัมผัสเนี่ยมันห่างมันก็จะตัดไฟนะ พอมันร้อนมันก็จะดันดันให้มันตัดไฟโอเคไหมอ่าก่อนที่จะใส่เพื่อนๆขาตรงเนี้ยที่เราเนี่ยเราเราดัดให้มันตรงๆหน่อยนะ ขาตรงเนี้ยดัดให้มันตรงๆหน่อย เดี๋ยวมันจะได้ใส่ง่ายนะ มันจะได้ใส่ง่ายๆเพื่อนๆ โอเคหน้ามันสัมผัสกันก็โอเคเราดูเอ่อดูหน้ามันสัมผัสกันก็โอเคเนาะ โอเคโอเคเพื่อนโอเคได้ละ อ่าสัมผัสกันนี้ได้ละนะ หน้าสัมผัสกันได้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะประกอบนะ ประกอบ นะ ก่อนจะประกอบนะก็อีกทีหนึ่งก็ได้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งก็ได้วัดอีกทีหนึ่งนะ วัดรอบในนะวัดรอบในแบบนี้ ขึ้นเลยโอเคละด้านในโอเคนะ ถือว่าได้ถือว่าได้ละโอเคถ้ามันดังงี้ถือว่าได้นะ โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราประกอบกัน เดี๋ยวเรามาพับตรงนี้กันนะ ประกอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา ติดตั้งในเครื่องกันนะเดี๋ยวประกอบกัน โอเค งัดทุกตรงนี้นะเพื่อน เหมือนเดิมก็เอาฝั่งที่มีมีเอาฝั่งที่มันมีนี่แหละมีขั้วเนี่ยมามาไว้ มาไว้ฝั่งเดียวกันตรงนี้ โอเคนะนี่เห็นไหม มันก็จะมันมันมันจะมีขาอยู่แล้วเพื่อนเนี่ยมันจะมีขาของมันอยู่แล้วนะ มันจะมีขาของมันอยู่แล้วนะ โอเคนะหลังจากนั้นเดี๋ยวเรายึดน็อตกัน จะยึดน็อตกันนะ มันของเราไม่มีเนาะใช้ใช้ตัวนี้หมุนแหละให้มันแน่นๆใช้มือหมุนก่อนเพื่อน หมุนเข้าลึกๆก่อนให้แน่นๆเดี๋ยวมันจะเหลืออีกนิดเดียวเราก็ใช้ใช้ตะคีมก็ได้ ถ้าเรามีกุญแจนะบล็อกเล็กๆก็โอเคแต่เราไม่มี ใช้ใช้คีมหมุนให้แน่นเพื่อน ใช้คีมหมุนให้แน่น ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ยากหรอกถ้าเราเราศึกษานะ ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ถ้าเรารู้วงจรมันนะนะ แต่ยังไงมันต้องมีมิเตอร์วัดนะถ้างั้นเราไม่รู้หรอก มิเตอร์ก็สำคัญเครื่องมือที่จะต้องซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ส่วนใหญ่ผมอะไรเสียผมชอบทำเองนะมันมันมันรู้สึกว่าโอเคอะ แต่เพื่อว่าเราขันน็อตให้ให้มันให้ให้มันแข็งแรงนะขันน็อตนะ ขันขันน็อตให้มันแข็งแรงนะขันน็อตให้มันแข็งแรงโอเคนะ สองเส้นนะสองเส้นนี้นะ สองเส้นนี้ก่อนนะ สองเส้นที่มันมีหลอดไฟอ่ะอ่าซ้ายขวานะ ซ้ายขวาซ้ายขวาโอเค สองเส้นนี้จากสวิตช์อันนี้จากสวิตช์นะเอามาเสียบด้านนี้ สวิตช์อ่ะเสียบด้านนี้นะ สวิตช์เสียบด้านนี้ นะเสียบด้านนี้ มันหลวมมันหลวมแล้วก็อ่ะ มันหลวมแล้วก็แต่งตัดแต่งแต่งนิดหนึ่ง แต่งไม่ให้มันหลวมเนาะ ถ้ามันหลวมก็ใช้ครีมคีบแต่งเอาเนอะ ใช้ครีมคีบแต่งเอา ลองเสียบไฟดู เสียบไฟดูนะครับเสียบไฟดูก่อน นี่ เนี่ยเราเราดูเราลองวางก่อนนะอันนี้อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ได้ประกอบนะอ่าเราลองวางดูก่อนนะดูว่าไฟตรงนี้อ่าดูว่าไฟตรงนี้จะออกไหมเพื่อนๆอ่ะดูนะ เอาละเพื่อนๆเห็นแสดงว่าดีละเห็นไหมสวิตช์เปิดปิดเปิดดีละ โอเคไหมเพื่อนดีละ ไม่ยากเลยนะเห็นไหมตอนนี้มันสัมผัสกันละข้างในสัมผัสกันละโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบ เวลาประกอบมันก็ไม่ยากเพื่อน <laughs> ประกอบอยู่ที่ไหนโอ้ยตูดอยู่ข้างนี้เดี๋ยวประกอบกันโอเคนะประกอบเพื่อนๆผมเข้าใจแล้วนะเราไม่อธิบายแล้วนะแค่นี้แหละเพื่อนๆนะแสดงว่าดีแล้วนะโอเคนะเดี๋ยวผมจะประกอบเสร็จแล้วก็จะให้ลองอีกรอบหนึ่งนะ ถ้ารูมันตรงแล้วเราก็วางวางน็อตน็อตเข้าๆอ่ะโอเค นะ มันอยู่ด้านหน้านะมันจะมีป้ายติดอยู่ด้านหน้า มันก็เหมือน เวลาเวลาขันเพื่อนขันให้พอดีมือนะอย่าไปขันมากก็เกินไปมันเป็นพลาสติก เดี๋ยวมันก็ถ้าเดี๋ยวมันมันเขาเรียกว่า มันหวานเกลียวอะเพื่อนๆเกลียวเกลียวมันสึกมันก็จะ มันก็จะไม่แน่นนะเอ่อ เรามาทดลองต้มน้ำกันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ตรงนี้นะ ตอนนี้ไฟออกแล้วนะครับเพื่อนๆไฟออกแล้ว เราจะให้ดูว่าสวิตช์มันเด้งไหมหลังจากมันร้อนนะ โอเคเด้งแล้วเพื่อนๆเห็นไหม สวิตช์เด้งลงข้างล่างแล้วนะครับก็แสดงว่าโอเคนะครับเสร็จผมไฟก็ดับแล้วนะครับ ไฟก็ดับแล้วนะครับ ไฟดับละ สวิตช์เด้งละโอเคเรียบร้อยครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีครับซ่อมไม่ยากซ่อมไม่ยากครับผม